สวัสดีจ้าพี่น้องก็มาพ้อกับแอดมินอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะแอดมินก็ได้ไปหาแนวทางใหม่ๆตัวเลขดีๆเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแอดพนมแอดแพนแพนอาจารย์โกยบ้านไร่แล้วก็แนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้าก่อนไปรับชมแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่พี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้าแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนำเนาะค่ะเนาะในการกดไลค์กดแชร์เด้อแอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ เอากะไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของ แอดพนมกันก่อนเลยนะจ้าซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้าสามโตโตดเนาะจ้าห้าศูนย์เก้าเนาะจ้าเฮากะมาเบิ่งงวด สิบหกมีนาคมกันต่อเลย ซึ่งสุดนี้ก็เป็นแนวทางสามโตบนงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งที่หลักศูนย์บนชุดสามโตก็มีศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าหก หนึ่งเก้าห้าอันนี้คือตัวเด่นเนาะจ้าตัวเด่นศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าหกแล้วก็หนึ่งเก้าห้า ต่อด้วยตัวรองก็มีสี่แปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์แล้วก็ห้าเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดพนมเด้อจ้าแคปไว้เบิ่งจดไว้เบิ่งกันเด้อ มาต่อกันที่แนวทางของแอดแพนแพน แนวทางรัฐบาลไทยสิบหกมีนาคมก็เป็นสามตัวบนตรงๆให้ตัวเด่นที่หลักหนึ่งสามตัวก็คือหกหนึ่งเก้า สามตัวเม็ดเดียวนะพี่น้องหกหนึ่งเก้าตัดสองตัวก็หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหกเด้อพี่น้องเด้อเด่นหนึ่งเด้อจ้า ต่อด้วยสองตัวล่างเพิ่นก็ให้เด่นที่หลักเก้าซึ่งก็มีเก้าสี่ หกสี่แล้วก็แปดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดแพนแพนรัฐบาลไทยสิบหกมีนาคม ก็จดเอาไว้เบิ่งแคปเอาไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเอาไว้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเด้อจ้า สุดต่อไปก็เป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ แนวทางสองตัวบนงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักห้ากับหลักแปดชุดสองตัวก็มีหนึ่งห้า สองห้า หกห้า เจ็ดห้า เก้าห้า สองแปด เจ็ดแปดแล้วก็เก้าแปดเด้อพี่น้องเด้อตัวที่เพิ่นเน้นให้ก็คือหนึ่งห้า เจ็ดห้าเก้าห้าแล้วก็เจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อสองตัวบนตัวที่เพิ่นวงกลมให้สีแดงเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยชุดสามตัวบนก็คือสองเจ็ดห้า สี่เจ็ดห้าแล้วก็หกเจ็ดห้าเด้อพี่น้อง มาต่อกันที่สองตัวล่างเพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักหกกับหลักห้าชุดสองตัวล่างก็มีสองหก สี่หก เจ็ดหก เก้าหก ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าแปด และห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อตัวที่เพิ่นเน้นให้สองตัวล่างก็คือสองหก เจ็ดหก ห้าเจ็ดแล้วก็ ห้าเก้าเด้อพี่น้อง แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามคือกันก็แคปเอาเบิ่งจดเอาเบิ่งกันเด้อค่ะแม่นมักเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งสุดต่อไปกันเลยจ้า ซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดพฤหัส แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม แอดพฤหัสเพิ่นไขมาสามโตเม็ดเดียวนั่นก็คือห้าสามสามห้าค่ะแม่นมักก็ไปหาจัดลอตเตอรี่กันเอาไว้เด้อ ก็บ่ต้องซื้อหลายซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องซื้อเกินดวงมันบ่ถูกเด้พี่น้อง ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง ทางซองบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆ แอดมินก็ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อจ้า แอดมินก็ขอตัวลาไปส่ำนี้ก่อนแล้วกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า